ตอนนี้สองสางนะครับผมเนี่ยครับสองสางนะครับ สางเนี่ยกำกับสางเนี่ยรัดนะครับผมนี่นะครับอยู่ใกล้กันเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับเมืองวาวาของเทิงนะครับ ปุ้ย <laughs> นะวางไว้จะเด็ดนะครับผม ปุ้ยเนี่ยปุ้ย มาใกล้กันนะครับผมเนี่ย ปุ้ยเสียงสนุกนี่ นี่ยังตะกำนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยรัดอ้าว <laughs> เอ้ยเอ้ย ของกันมาแล้วเนาะ ของวะของวะ <laughs> พี่น้อง โอ้ วางเกี่ยวกันแล้วพี่น้องเอาคนอยู่ข้างล่างกันยังวนกันไปนะครับ คนอยู่ล่างกันยังวนนะครับผมย่านเสียกของกันนะครับ เมืองเอานะครับผม ตัวฟังซ้ายตัวสีน้ำเงินเป็นของเงี้ยกำนะครับ <laughs> เอาเดี๋ยวมึงคนข้างล่างครับพี่น้องเดี๋ยวมึงคนข้างล่างนะครับมึงคนข้างล่างพี่น้อง มึงคนข้างล่างมึงอย่าลัดไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สวัสดีครับผมนุ่นน้ำมนต์คนแค่นี้ครับผมมื้อนี้นะครับมาหน้าหลายตานะครับมาหลายคนนะครับมาแลนวาวนะครับวาวจุฬามื้อนี้นะครับมีตะกำนะครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมตะกำตาลัดนะครับผม ตาลัดมาแก่มือนะครับผม <laughs> แล้วก็ตาท้องนะครับผมตาท้องนั่งอยู่ไกลครับตาท้องครับผมเอาเดี๋ยวมาเมืองนะครับมื้อนี้เขาจะแลนวาวนะครับวาวจุฬานะครับ
บ่ว่าท่านได้แล่นจักเทื่อ
บ่ได้แลนนักเทียนะครับตัวนี้ดวงไม้นะครับเดี๋ยวเฉยเมืองของยายรัดมือนั่นกะปีกหักไปแล้วนะครับมือนี้จะมาแลนเฮ็ดตัวไม้มาแลนนะครับผมเอาเดี๋ยวมาเมืองนะครับผม มาแก่มือตียายรัดมาแก่มือครับ <laughs> นี่นะครับผมนี่คือของยายรัดนะครับยายรัดตัวนี้ดวงไม้มาครับเนี่ย ดวงไม้มาแก่มือ ระวังขุมปูเด้อยายรัดเด้อ <laughs> นะครับเดี๋ยวยายรัดไปแล้วนะครับผม เอาเดี๋ยว ของตะกำนะครับนี่ตาท้องมันผู้แลน ตะกำครับนี่ตัวนี้ตัวไม้มาตะกำนี่
ตัวไม่บ่ทันแล่นจักเทื่อ
ตัวไม้บรรเรียนนักเทียนะครับนี่ครับนี่
ยางบ่ได้
ครับผม ครับผม ตัวนี้ เป็นตัวไม้นะครับผม ใส่เสื้อไม้นะครับ ใส่เสื้อไม้สีสันสวยงามนะอาจจะมีรูปแบบนะครับซื้อมาใหม่นะตะกำเนาะ โอ้ยลมขึ้นแห้งอ่ะแก โอ้ยอย่าขึ้นแล้วอย่าขึ้นแล้วเอาเดี๋ยวครับพี่น้องตามมาเลยครับผม ครับลมแห้งหลายนะครับมื้อนี้ครับยายรัดนี่ปล่อยแล้วนะครับยายรัดเอาดีนะครับมื้อนี้จะ แก้มือแก้มือนะครับเอา ไปแล้ว โอ้ <laughs> เดี๋ยวนะ เอาไหมนะครับผม ตอนนี้ครับวาวของยายรัดครับปล่อยขึ้นไปแล้วนะครับ โอ้ยนิ่งครับตัวนี้ของยายรัดนะครับแก้มือได้โอ้ แต่ว่าลมแปรปรวนนะครับพี่น้อง ลมแห้ง ลมนรกแตกพระท่านวาอาจารย์ตองวานะครับ แต่ว่าถือว่าแก้มือได้สำเร็จนะครับของยายรัดนะครับผม เป็นตัวไม้นะครับ โอ้ย ตัวหนูกระดังดีนะครับ คัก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  โอ้ถือว่าขึ้นได้สวยงามครับตัวนี้ครับ เที่ยงดีครับเที่ยงดี โอ้ยครับ ไปแล้วยายรัดอ่ะ ครับยายรัดไปชมผลงานกับของแล้วครับกลับขึ้นไปแล้วพุ่น อุ้ยเดี๋ยวต่อไปจะเป็นแลนของตะกำนะครับผมอันนี้ ครับผมตอนนี้ก็ว่าของ ยายกำนะครับขึ้นไปนะครับอุ้ย วันนี้สุดยอดนะครับวิรภูคักๆแล้วครับวันนี้ ของตลาดอยู่ฝั่งซ้ายนะครับผม ของยายกำอยู่ฝั่งขวานะครับขึ้นใกล้ๆกันเลยนะครับนี่ อันนี้คือของตะกำนะครับนี่ นิ่งดีกันนะครับผมตัวนี้ครั้งแรกนะครับที่ป้อยขึ้นไป ธนูกระดังดี ของยายรัดอยู่ฝั่งนี้ครับนี่ อุ้ย คนไหนกำลังใจกระไหลนะครับวันนี้ ครับเบอร์น่ะของเจ๊กำอ่ะนิ่งนิ่งนิ่งครับยายรัดก็นิ่งดีกันครับลมแห้งดี ครับเดี๋ยวผมไปทางหน้ากับทีมงานก่อนนะครับผม ตามมาแล้วครับผม ตอนนี้สองสางนะครับผมเนี่ยครับสองสางนะครับ สางเนี่ยกำกับสางเนี่ยรัดนะครับผมนี่นะครับอยู่ใกล้กันเลยนะครับเดี๋ยวนะครับเมืองวาวาของเทิงนะครับ <laughs> นะวางไว้จะเด็ดนะครับผม
เอาทางไหนตัวเนี่ย
เนี่ย มาใกล้กันนะครับผมเนี่ย เสียงสนุนี่ นี่ยังตะกำนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยรัดอ้าว <laughs> ของกันมาแล้วเนาะ ของวะ <laughs> พี่น้อง โอ้ วางเกี่ยวกันแล้วพี่น้องเอาคนอยู่ข้างล่างกันยังวนกันไปนะครับ คนอยู่ล่างกันยังวนนะครับผมย่านเสียของกันนะครับ
ของกันโม่ว่าที่มันหักกันขาดทีเดียว
นะครับ คักคักคัก พี่น้องเอ้ยจักไผกินไผนะครับไผกินกัน เมืองเอานะครับผม ตัวฟังซ้ายตัวสีน้ำเงินเป็นของเงี้ยกำนะครับ <laughs> เอาเดี๋ยวมึงคนข้างล่างครับพี่น้องเดี๋ยวมึงคนข้างล่างนะครับมึงคนข้างล่างพี่น้อง มึงคนข้างล่างมึงเงี้ยลัดไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย ผมว่าเยอะแหลนคือพวกไวรถ
ยายรัดนะ ว่าวดึงนะ ว่าวดึงแหลนนะว่าว โอ้นะครับเอายังกำไม่ได้ ยังกำ เอายังกำไม่ได้
โอ้ยเสียงบาดกัน
เอา
ย่านเสียบาดกันขาดไหมครับ
เออเนี่ยครับไม่ได้ก็เรียนสวนกันอยู่
ย่านเสียขาด มันหักกันมันขาดไหมครับ
เอามาไกลกันพอดเนาะ
มันก็บ่ไกลหรอกแต่ว่า
เสิร์นหากัน
มันเสื่อน
ยายรัดไปแล้วนะครับคุณ โอ้ยยายรัดมีช็อตเด็ดตลอดนะครับ โอ้ยยายกำยังอยู่ได้นะครับยายกำนี่เรียนหลบดีนะครับ โอ้ยยายรัดเรียนบ่ดีเลย หลบบ่ทันนะครับ โอ้ยพี่น้อง มองตะกำนิ่งดีนะครับตัวนี้ นิ่งดีนะตะกำ ทดสอบครั้งแรกนี่ได้ขนาดนี้แสดงว่าพัฒนาฝีมือขึ้นอย่างคักเนาะ
ตัวนี้ครั้งแรก อีหลีครับนี่ตัวนี้
แล่นครั้งแรกเล่นมายังครับนี่ตัวนี้ บ่ได้ทดสอบมาก่อน
บ่
ตัวนี้เขาซื้อผ่ามาใหม่เนาะนี่ครับเป็นผ่าล่ม
ซื้อผ้าแต่ว่ากับผ้าตัวสี ปีกายนี่ไหมซื้อมาปีกายนี่ละตัวนี้คือว่าคือยังว่าตัวแหล่ไหมตัวแหล่ตัว
อ๋อผ่าคล้ายๆกันตัวแหละ
มูตัวมันเอียงน้ำล่มไหม
อ๋อตัวที่เขาแล่นไปเอียงซ้ายนะเนาะตอนที่บ่มีลมนะครับผมผ่าแบบเดียวกันนะครับ
แต่ว่ามันคนละโค้ง
ครับผม
คนละโค้งสร้าง
เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวครับพี่น้อง ได้ยินเสียงธนูไหมครับอยู่นี่ได้ยินบักแห้ง ลมก็แห้ง โอ้ยนะครับเนี่ยนะความลมดีๆจริงๆนะครับ นิ่งดีขนาดครับ
โอ้ยพังเหรอวะ
เดี๋ยวไปมองของตลาดติดกันครับผม วันนี้คำเป็นไรนี่ครับ ดึงอยู่ปะ อยู่เห็นปะแต่มันคือโอ้ลมแห้งคักเนาะปะ
โอ้ยลมมันโยกไหมครับ
ลมโยกลมมันกระแทกมาได้บาดเลยเนาะ
แต่ละบาทแต่ละบาทว่ามันปีกล็อกว่าวจะหักคนละ
โอ้ยแห้งขักแห้งแห้งแห้ง ตั้งสี่แลนเบาหางเนาะตะกำเนาะ
แลนเบาหางเหรอ
แล้วมาหางสิได้เนาะกับเบาจุฬานี่ขลมแห้งขนาดนี้นี่บ่ได้หรอกครับมึงนะครับ ผมพี่น้อง ธนูนี่โอ้ยดังมัน เขินธนูสูตรลั่นทุ่งที่มันว่า ลั่นทุ่งอีหลีนี่ครับ ดังแห้งครับวันนี้ขึ้นไปประสานกับของยายรัดนี่เว้ยของยายรัดตัวนี้เนี่ยครับธนูน่าจะเคลื่อนนะครับ เอียงข้าง เราลงมาแก้ไขอยู่นะครับนี่ของยังของตะกำยังอยู่ได้อยู่ แต่ว่าลมแห้งครับ ผมไม่แน่ใจว่าเสียงธนูจะเข่าบ่ได้พี่น้องแต่ว่าดังแห้งครับ เป็นธนูเปิ้นไหวเนาะแต่คำเนาะมันจะดังทั่วลม ดังทั่วลมดังก้องพร้อมดังแบบ ดังแห้งอ่ะพี่น้อง โอ้ยโอ้ลมแห้งแห้งบ่ไหวครับกันสิปูไว้ก่อนแต่บ่ไหวก็เสียลง โอ้ยบ่ครับ ลมครับ นี่แหละที่บนวานะครับที่อาจารย์สัมพ่ออาจารย์ตองวานะครับลมนรกแตกนะครับ เนี่ยครับมึง ตะกำโอ้ย ดึงนะครับปล่อยพลาดไม่ได้ครับพลาดนี่คือหลุดแต่ไปน้ำมันได้ที่ใส่พวกครับ เนี่ย คัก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 สุดยอดเลยครับผม น้องครับเมืองลมครับ ลมพายุแตกนะครับลมนรกแตกนะครับ ดูครับ โอ้ยอยู่บ่ไหวครับผม พาวาวใดบ่แข็งแรงบ่ทนทานนะครับบ่อึดอยู่บ่ได้แท้ๆครับปีกหักแท้ๆครับ แต่ว่าของตะกำยังอยู่รอดปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวเรามาแลนนะครับว่ามันอยู่ไหวบ่ เราติดตามนะพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องครับเบิ่งครับลมครับเบิ่งลม เบิ่งปลายไม้ โอ้ ลมนรกแตก พูดครับปื๊ด ว่าวจุฬาไปบ่ไหวครับ เพราะว่าวาวจุฬา มันจะต้อง สมดุลนี่ลีครับแล้วลมต้องนิ่งนะครับถ้าลมแห้งขนาดนี้ว่าวจุฬาบ่ไหวนะครับก็เลยว่าจะเอาวาวหางนะครับผม วาวเจ้าชู้นะครับวาวเจ้าชู้ดวงที่4นะครับมาขึ้นนะครับ เดี๋ยวตามพี่น้อง